ชาวบ้านด่านทับตะโกจังหวัดราชบุรีตอบรับความพึงพอใจโครงการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ลงพื้นที่ตำบลด่านทับตะโกจังหวัดราชบุรี เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการพร้อมสำรวจความพึงพอใจ การรับรู้บทบาทหน้าที่และภารกิจของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลที่สนับสนุนโครงการศึกษาและพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคในชั้นน้ำบาดาลที่ไม่มีสารละลายโลหะหนัก พื้นที่ตำบลด่านทับตะโกระยะที่สาม ณ องค์การบริหารส่วนตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี
ระบบกระจายน้ำบาดาลขนาดใหญ่เป็นโครงการพระราชดำริซึ่งตำบลด่านของเราหลายหมู่บ้านได้รับประโยชน์จากโครงการนี้นะฮะทำไม เราจึงต้องใช้น้ำบาดาลนะฮะทั้งๆที่เราก็มีน้ำผิวดิน มีสระน้ำขนาดใหญ่ อยู่หน้า สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล ที่เราต้องใช้น้ำบาดาลก็เพราะว่าน้ำบาดาล ปราศจากสารเคมีปราศจากสารโลหะหนักซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายนะฮะ ใช้น้ำบาดาลก็รู้สึกว่ามันจะเกิดความปลอดภัยกับสุขภาพ
สืบเนื่องจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ให้การสนับสนุนทุนหรืองบประมาณแก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมภารกิจด้านการศึกษาวิจัยพัฒนา เกี่ยวกับงานวิชาการและการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาล ภายใต้โครงการต่างๆ ที่สามารถนำไปขยายผลการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ดังนั้นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงมอบหมายให้สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล ร่วมกับสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตแปดราชบุรีและกองแผนงาน ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่และภารกิจของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล พร้อมนำแบบสำรวจไปสอบถามความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ดำเนินโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคโดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลด่านทับตะโก ร่วมให้ข้อคิดเห็นและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์
พอเราลงเข้าพื้นที่เนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย น้ำบาดาลในพื้นที่เนี่ยก็มีใช้ตามหมู่บ้านอยู่แล้ว แต่ปัญหาของในพื้นที่ก็คือน้ำเป็นระดับตื้น เวลาใช้ไปเยอะมันก็แห้งมันก็ขาด เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยโครงการนี้เราก็เลยเจาะน้ำในระดับลึก เพื่อหนึ่งป้องกันปัญหาน้ำขาดในเวลาหน้าแล้ง แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยป้องกันสารเคมี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาฆ่าแมลง ในเรื่องของสารหนูที่พบในบริเวณของชั้นน้ำระดับตื้นในบริเวณนี้นะครับ เพื่อเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีการใช้น้ำที่สะอาด หลังจากดำเนินโครงการแล้วเสร็จเนี่ยทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ได้รับโครงการนี้เข้าไปในพระราชดำริรับการดูแลในในพระราชดำริทำให้โครงการนี้สามารถต่อยอดไปได้อีก
ครับก็ขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวตำบลด่านทับตะโก แล้วนำโครงการนี้มาลงที่อบตด่านทับตะโก ก็อยากจะให้ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะมาสำรวจแล้วทำพื้นที่น้ำอุปโภคบริโภคให้เต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่พี่น้องชาวตำบลด่านทับตะโกจะได้ใช้น้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์ครับ
การลงพื้นที่สำรวจความพึงพอใจของประชาชนครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการรับฟังเสียงจากประชาชน เพื่อสะท้อนปัญหาในพื้นที่แล้ว เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ยังได้ร่วมกันเผยแพร่องค์ความรู้ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรน้ำบาดาลอีกด้วย